พาเพื่อนๆมาดูผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อเขา แล้วก็มีผึ้งด้วยนะคะ ผึ้งก็มาตอมดอกไม้สวยๆนี่ค่ะ มาค่ะผึ้งเราไม่กล้าเข้าใกล้เขา นู่นค่ะ ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้ผึ้งค่ะ กลัวเขาจะมากัดเราค่ะ เขากำลัง อร่อยอร่อยกับเกสรดอกไม้ค่ะ ผึ้งตัวใหญ่ด้วยนะนะ ตัวใหญ่เลยอะ่ะ อุ๊ย กำลังอร่อยเลย ดอกไม้สวยๆก็จะมี เหล่าแมลงมาดอมดมนะคะ เปรียบเสมือนผู้หญิง สวยๆที่จะมีพวกผู้ชายเข้ามา รุมล้อม อยากจะดอมดม อยากจะ ชมเชยนะคะ